สวัสดีค่ะ วันนี้โมก็จะมารีวิวนะคะ เป็นประดับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นประดับ Magician Glove เนาะใส่คู่กับเซต Wizard ก็คือเอามาเปรียบเทียบระหว่างประดับน้ำสองข้างนะคะ Magician Tool เนาะกับประดับ Magician Tool หนึ่งข้างกับถุงมือใหม่ว่า damage จะต่างกันเท่าไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเทียบกับซีลีนก่อนไปที่เก็บเลเวลของจริงด้วยว่า damage จะเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากเป็นหมวกแชมพูนะคะ แล้วก็เป็นรองเท้า Infinite แล้วก็เป็นประดับ Magician Tool คู่กับถุงมือใหม่นะคะ ที่ใส่เป็นรองเท้า Infinite เนี่ย เพราะว่าเราได้เจาะ monster นะคะ จากเจ้าถุงมือตัวเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เท่ากับรองเท้าโปโลโลกาเลยที่เราอัพ Frost Nova แล้วเราจะได้เจาะ monster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่รองเท้าไปอีกมันจะเจาะเกินแล้ว เดี๋ยวเรามาดู damage อันแรกกันก่อนนะคะเรามาดูรองเท้าโปโลโลกากันหน่อย อันเนี้ยมันก็ดีตรงที่ว่ามันจะแรงต่อให้เจาะเวท monster มันจะเกินก็ตาม แต่ว่ามันก็ได้ผลของอ่าลาไคม่านะคะ มา combo กับรองเท้าก็คือประดับ Magic Tool เนี่ย ที่มันได้ลด delay สามสิบ กับ damage ของ Storm Gust หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับประดับ Magician Glove นะคะ ซึ่งมันได้พลังโจมตีของธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อีตัว สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยแรงกว่า Storm Gust หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีกว่าตรงที่ว่ามันได้ damage ของ skill ลมด้วย นั่นแสดงว่ามันจะทำให้ skill จูเราแรงขึ้น Magician Glove เนี่ย มันจะ delay หลังใช้ skill ต่างกันกับประดับน้ำแข็งสองข้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะสำหรับโมอะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะ ของประดับ Magician Glove เนี่ยมันได้ผลของ เอช พี Recovery ด้วยนะคะ อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่แล้วก็ เอช พี ก็จะได้แบบว่าขึ้นเร็วๆ อ่ะ เดี๋ยวต่อมาเรามาดู damage ของทั้งประดับน้ำแข็งสองข้าง แล้วก็ประดับน้ำแข็งหนึ่งข้าง Magician Glove หนึ่งข้างนะคะ เทียบกับซีลีนผล ยี่สิบสาม นะว่าต่างกันเยอะแค่ไหนอ่ะ คือมันจะได้ในส่วนของไล่เร็วเลย อ่ะ อันนี้เรื่องการไล่นะคะ นี่ อ่ะ ดูความต่างของการไล่ คือก็ทดแทนกันด้วย damage ที่แรงขึ้นมาแต่ไล่ช้าลง ก็ถ้าถามโมนะคะ สรุปเลยก็ถ้าเราจะใส่เป็นเซตระหว่างประดับน้ำแข็ง Magic Magictool นะคะสองข้างกับ Magictool หนึ่งข้างกับ Magic Magician Glove นะอีกหนึ่งข้างก็เลือกเอาเป็น Magician Glove หนึ่งข้างนะคะ เพราะว่ามันได้ damage ของ skill จูด้วยทำให้จูแรงเนาะแล้วก็ไอ damage ตอมเนี่ยธาตุน้ำ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แรงกว่า Magician ทู นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะ เดี๋ยวเรา